ไอ้จุดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับลูกแรกอันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับ อันนี้เขาปลูกห้าปีจากเข้าปีเท่ากับระดับน้ำที่สะสมขึ้นมา เดี๋ยวพาพี่น้องครับไปชมสวนด้านล่าง นี่ครับน้ำพี่น้องเบื้องระดับน้ำนี่ครับ เดี๋ยวก็คือภาพ นี่ก็คือพุทราสามรสนั่นเองนะครับที่เขา แยกมาปลูก จุดนี้หลังจาก เพิ่นถนนเส้นเขา แยก เป็นสองฝั่งปลูก นี่ก็คือพุทราสามรสนั่นเองนะครับที่เขา แยกมาปลูก จุดนี้หลังจาก เพิ่นพื้นที่ทำนา ของเฮานั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนอีกมุมหนึ่ง ของสวนของเฮาครับนี่ครับเฮาก็อยู่ในชุมชน ได้ดีพี่น้อง นะครับเฮาก็จะได้มา หมุนเวียนใส่ใจอยู่ในครัวเรือนในสวนเฮาเลยครับ ไอ้กบพวกเขียดอาศัยอยู่พื้นที่ สวนผลไม้ของเฮาเพราะว่ามันจะเป็นไอ้ คล้ายๆว่าเป็น ไอ้ป่าคล้ายๆกึ่งธรรม อันนี้ก็ลูกครั้งแรกนะครับเพิ่นยังบ่ทันได้ ไอ้คุ้นกับการคลอดลูกใหม่ สำหรับไอ้มะพร้าวน้ำหอมของเฮานี่ก็อีก นี่ครับ น้ำก็ หยุดแบบนี้ทั้งทั้งฤดูฝนพี่น้องมีช่วงสัปดาห์ที่แล้วฝนเพิ่นถิ่มช่วงที่หก นี่แหละครับก็คือ น่าจะพอ มะพร้าวบ่ต่างจากคาครับน้ำ ปริมาณน้ำท่วม หลายพอสมควร ครับ แต่ว่าลูกคงจะได้เอาพวกหญ้าออกไปบางส่วน อยู่สวนคา ของเฮาครับ นี่ครับก็คือเอาพวกหญ้าออกนะครับอันนี้ก็คือพวกไอ้ ไอ้จุดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับลูกแรกอันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับ อันนี้เขาปลูกห้าปีจากเข้าปี นี่ครับ อุ๊ย ได้ครับได้แล้ว อันนี้ก็คือให้เพิ่นให้ลูก ลูกปีแรกนั่นเองนะครับเลยโอกาสดีๆนะครับอากาศดีๆบ่บ่ฮ้อนมื้อนี้ อีกอีกฝั่งนึงครับของไอ้ คาครับมีกบมีเขียดหลายครับพวก นี่ครับ น้ำก็ หยุดแบบนี้ทั้งทั้งฤดูฝนพี่น้องมีช่วงสัปดาห์ที่แล้วฝนเพิ่นถิ่มช่วงว่าพวกเอ่อพืชตระกูลหญ้าเนี่ยก็คือ เขาจะ ธรรมชาติ นะครับอาศัยร่วมกันระบบนิเวศ นี่ครับ เนี่ยก็เออ ลงมาสุดของสวนคาด้าน บนพี่น้องจะเห็น พี่พี่น้องๆครับเมื่อในภาพพี่น้องครับ ขามมาเบิงมาชมระดับน้ำอยู่ในสวนผลไม้ ของเฮานะครับเพราะว่าไหล มาจาก พี่พี่น้องๆครับเมื่อในภาพพี่น้องครับ ขามมาเบิงมาชมระดับน้ำอยู่ในสวนผลไม้ ของเฮานะครับเพราะว่าไหล มาจากครับบ่ท่านได้แต่งกิ่งแต่งงานนี่ครับจะได้ออกหมดนะครับพวกไอ้ที่ ลงมาเนี่ยครับเอาค่อยๆทำไปนี่ครับ อันนี้ก็คือน้ำไหลเรื่อยๆครับคุณอามา ด้วยโอกาสดีๆนะครับอากาศดีๆบ่บ่ฮ้อนมื้อนี้ อีกอีกฝั่งนึงครับของไอ้ คาครับมีกบมีเขียดหลายครับพวกถนนเส้นเฮา แยก เป็นสองฝั่งปลูก นี่ครับ อุ๊ย ได้ครับได้แล้ว อันนี้ก็คือให้เพิ่นให้ลูก ลูกปีแรกนั่นเองนะเพิ่น เริ่มไหลมากะอยู่สะ ไอ้ใหญ่ด้านบนอยู่พื้นที่ เขาหน้าปักดำหมดแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือ ด้วยโอกาสดีๆนะครับอากาศดีๆบ่บ่ฮ้อนมื้อนี้ อีกอีกฝั่งนึงครับของไอ้ คาครับมีกบมีเขียดหลายครับพวก มะพร้าวบ่ต่างจากคาครับน้ำ ปริมาณน้ำท่วม หลายพอสมควร ครับ แต่ว่าลูกพวก ไอ้จุดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับลูกแรกอันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับ อันนี้เขาปลูกห้าปีจากเข้าปีไอ้กบพวกเขียดอาศัยอยู่พื้นที่ สวนผลไม้ของเขาเพราะว่ามันจะเป็นไอ้ คล้ายๆว่าเป็น ไอ้ป่าคล้ายๆกึ่งทำ นี่ครับ อุ๊ย ได้ครับได้แล้ว อันนี้ก็คือให้เพิ่นให้ลูก ลูกปีแรกนั่นเองนะครับ นี่ครับขามมา นี่ครับทางน้ำไหลพี่น้องเห็นได้จะพาพี่น้องครับเบิ้งสวนคาแล้ว ขามมายังสวนมะพร้าวต้องขามกันนี่พี่น้อง พี่พี่น้องๆครับเมื่อในพาพี่น้องครับไอ้ ขามมาเบิ้งมาชมระดับน้ำอยู่ในสวนผลไม้ ของเฮานะครับเพราะว่าไหลมาจากที่อันนี้ก็คือสมบูรณ์ก็ไอ้ ไอ้สองลูกจีแล้วนั่น เองนะครับนี่ก็คือไอ้ ภาพรวมอยู่ด้านบนสวน ผลไม้ของที่ติดต่ำกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าค่าของเฮา สมบูรณ์ดีพี่น้องแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีได้เร็ว ในฤดูผลแบบเพิ่นเป็นเด็กครับในพี่น้องจะเห็นครับเดี๋ยวจะ เบิ่งอยู่ตรงข้ามสวนคาเลยนะครับ ไอ้ นี่ครับสวนคา เดี๋ยวคือถนน นี่ครับ น้ำก็ หยุดแบบนี้ทั้งทั้งฤดูฝนพี่น้องมีช่วงสัปดาห์ที่แล้วฝนเพิ่นถิ่มช่วง เดินเอาอย่างเดียวพี่น้อง บ่สามารถที่จะนำ พาหนะเฮาลงมาได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะติดลม นี่ครับ แต่ว่าบ่อยบ่ทำลายเพิ่นพี่น้องปล่อยเพิ่นอาศัย อยู่นี่แหละครับมีหลาย มีหลายตัวใดยิ่งดีครับพวกไอ้ ไอ้ที่หก นี่แหละครับก็คือ น่าจะพอครับบ่ท่านได้แต่งกิ่งแต่งงานนี่ครับจะได้ออกหมดนะครับพวกไอ้ที่ ลงมาเนี่ยครับเอาไปคอย ทำไปนี่ครับ อันนี้ก็คือน้ำไหลเอื่อยๆครับคุณอามาอันนี้ก็คือสมบูรณ์ก็ไอ้ ไอ้สองลูกจีแล้วนั่น เดี๋ยวนะครับนี่ก็คือไอ้ ภาพรวมอยู่ด้านบนสวน ผลไม้ของ มะพร้าวบ่ต่างจากคาครับน้ำ ปริมาณน้ำท่วม หลายพอสมควร ครับ แต่ว่าลูกพวก นี่ก็คือพุทราสามรสนั่นเองนะครับที่เฮา อยากมาปลูก จุดนี้หลังจากไอ้ เพิ่นเลยจะได้เอาพวกหญ้าออกไปบางส่วน อยู่สวนคา ของเฮาครับ นี่ครับก็คือเอาพวกหญ้าออกนะครับอันนี้ก็คือพวกไอ้ไอ้ เดินเอาอย่างเดียวพี่น้อง บ่สามารถที่จะนำ พาหนะเฮาลงมาได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะติดลม นี่ครับเฮากับไอ้ระดับน้ำที่สะสมขึ้นมา เดี๋ยวพาพี่พี่น้องครับไปชมสวนด้านล่าง ครับไอ้พี่น้องนี่ครับก็คือสวนคา ไอ้โดยรวมอยู่ด้านบนของเฮาพี่น้องจะ เห็นครับงามขยายพันธุ์ได้ดีใน ไอ้หน้าฝนแต่ว่า ไอ้จุดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับลูกแรกอันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับ อันนี้เขาปลูกห้าปีจากเข้าปีครับนี่ครับ อันนี้ก็คือบัญญัติบ่ทันสมบูรณ์ เท่าที่ควรพี่น้องเพราะว่าต้อง ชุดสองชุดน้องของเพิ่นนี่ครับอยู่ในชุมชน ได้ดีพี่น้อง นะครับเขาก็จะได้มา หมุนเวียนใส่ใจอยู่ในครัวเรือนในสวนเขาเลยครับ เพิ่น เริ่มไหลมากะอยู่สะ ไอ้ใหญ่ด้านบนอยู่พื้นที่ เขาหน้าปักดำเลยพี่น้องอันนี้ก็คือ สมบูรณ์แล้วนะครับมะพร้าว น้ำหอมในสวนของเขานะครับ นี่ครับ อุ๊ย ได้ครับได้แล้ว อันนี้ก็คือให้เพิ่นให้ลูก ลูกปีแรกนั่นเองนะคือจากคนเลยเขาก็ใส่ถนนเส้นนี้ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเขามาจังสวนของเขา ครับช่วงฤดูฝนนี่ก็คือจะ ไอ้ เพราะว่าไอ้ข่ากับตะไคร้นี่ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วก็การเฮาที่เฮานำเนี่ย ไปจำแนกแจกจ่ายต้นสมบูรณ์ครับมะพร้าวน้ำหอมอยู่ ส่วนนานบนนี่ครับเขาก็ได้เอาพวกไอ้หญ้าส่วนเกินออกไปตลอดแต่ว่าเพิ่นก็ งามตลอด แต่ทางสวน คาแล้วก็อยู่ไอ้ ไรหน้าสวนผสมอยู่ข้างๆกับสวนผลไม้ ครับแล้วจุด จุดที่ เหลือจากเฮาปลูกเป็นแถวเป็นแนวกำลังติดลูกพี่น้อง เฮากับไอ้ระดับน้ำที่สะสมขึ้นมา เดี๋ยวพาพี่พี่น้องครับไปชมสวนด้านล่าง ที่ติดต่ำกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าข่าของเฮา สมบูรณ์ดีพี่น้องแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีได้เร็ว ในฤดูผลเดี๋ยวเพิ่นเป็นเด็ก ด้านล่างก็คือ ด้านล่างที่ว่าพื้นน้ำก็ได้แห้ง หลังจากนั้นครับก็มาตกทั้งคืนทั้งวัน ช่วงกลางวันนี่บ่บ่ตกแต่ว่ากลางคืนทั้งทุกคืนครับ ว่าพวกเอ่อพืชตระกูลหญ้าเนี่ยก็คือ เขาจะ เหลือจากเขาปลูกเป็นแถวเป็นแนวกำลังติดลูกพี่น้อง คล้ายๆว่าพวกไอ้เป็นอาหาร บ้านเฮาตามฤดูกาลแต่ว่าเฮากับปล่อยให้เป็น อยู่อาศัยร่วมกันนะครับอยู่แบบพึ่งพา อาศัยนะครับ มะพร้าวบ่ต่างจากข่าครับน้ำ ปริมาณน้ำท่วม หลายพอสมควร ครับ แต่ว่าลูกคงไป เพื่อเศรษฐกิจของเฮา ได้ละครับสำหรับข่า ลองลงไปก็คือพวกตะไคร่นะครับ ที่เฮาให้ความสำคัญอยู่ตลอดเฮากับ